จากใจของคนที่คิดว่าจะไม่ซื้อนะคะเป็นโทนสีที่ถูกต้องถูกจริตที่สุดใครที่เป็นแบบ
เป็น
warm tone อะไรแบบเนี้ยก็คือที่เปิดตัวมาเป็น
ใช้ได้นะ
warm tone ใช้ได้เพราะว่าฉันน่ะเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าเฮ้ยสีแบบเนี้ยใช้แล้วมันจะเลิศหรอกลัวหน้ามันจะหมองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเหมาะกับสาว cool tone หรือเปล่าแต่จริงๆทุกคนคือเปิดใจใช้ได้โดยเฉพาะไอ้สีเบอร์สิบสี่เนี่ยคือน่ารักเลยแหละเดี๋ยวเราจะมาลองทาให้ดูกันนะคะเริ่มต้นด้วยสีเบอร์สิบสี่เลยเป็นสีที่รู้สึกว่าเฮ้ยมีส่วนทำให้แก้มฉันป๊อปขึ้นนะเนี่ยคือทาออกมามันจะเหมือนแบบเฮ้ยไม่ค่อยเป็นสีเลยใช่ปะมันเป็นแบบสิ่งเล็กๆอะที่ทำให้หน้าเราอะดูสว่างแล้วก็ดูป๊อปมากขึ้นนะคะมันน่ารักจังเลยอะอะไรแบบนี้ทุกคนลองดูข้างที่ทากับไม่ทานะคะคือข้างที่ทามันก็จะมีความนวลขึ้นอะเนาะแล้วที่สำคัญคือเกลี่ยง่ายมากๆจะใช้พับหรือจะใช้นิ้วมือเกลี่ยก็ได้เลยจริงๆต้องยกให้เขานะเพราะเนื้อดีมากๆเบอร์สิบสามเป็นอีกสีหนึ่งที่รู้สึกว่าอุ้ยน่ารักจังเลยมันน่ารักจริงๆอะทุกคนมันมีความที่ดูแบบไม่ประเจิดประเจ้ออะสามารถแบบใช้เป็น
แก ไม่ได้เวอร์นะคะทุกคน แต่ จริง เบอร์
everyday look คือไปทำงานอะไรเงี้ยเลยไปสมัครงานไปเดทอะไรเงี้ยดูแบบเป็นคนขี้อายเบาๆสีต่อมาเป็นสีเบอร์สิบสองนะคะสีนี้เอาอย่างนี้ถ้าในสามสีเนี้ยรู้สึกว่าอุ้ยมีสีไหนดีอะเชียร์เบอร์สิบสองมากสุดเพราะว่าเราสามารถบิวให้มันอ่อนได้แล้วก็ทาให้มันเข้มได้แบบตัวเดียวจบนะคะจริงๆสีใหม่เขามีอีกเบอร์นึงนะคะเป็นสีเบอร์สิบห้าแต่งาเอามาแค่สามโดยรวมแล้วโอเคเลยนะคะชอบไม่ว่าจะเป็นแบบสีหรือว่าเนื้ออะไรอย่างเงี้ยคือถูกใจเลย
ใช้ได้ จริงๆ เบอร์